สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะมารีวิวสกูชี่ที่เราชอบนะคะ แต่ว่าเป็นสิบอันดับนะ แต่ว่าเราจะไม่ไม่แบบว่าไม่ไม่เรียงอันดับนะคะ ก็ขอไม่เรียงเนาะอันแรกนะคะก็จะเป็นแพนด้าบันสีเขียวค่ะ
อยู่ตรงกำแพงอยู่ ไม่อยู่ตรงกำแพงหยุดหยุด
ต่อไปนะคะก็จะเป็นเปาเจดีมของ
แอบอยู่แต่ว่า
ของปลอมค่ะ
ก็ต่อไปก็จะเป็นนี่
ของก๊อปนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสกูชี่หน้าแบลค่ะ
มาแล้ว
ต่อไปนะคะก็จะเป็นก็จะเป็นหัวของ
อันนี้
Hello Kitty Costume นะคะ
ก็มี อันนี้
เพราะว่า
หัวชอบโอเค
ตัวมันมันขาดนะคะ
ต่อไปก็จะเป็น เอ่อแป้งขนมปัง
ลองหันไปดิ
ต้องอาจจะเอียงนิดนึง ต่อไปนะคะก็จะเป็นรองแผ่นคุมะค่ะ
นี่เขียนว่ามีดาวไม่จะปล่อยอีกละ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
ปล่อยห้าบาทก็อ๋อติดตาไป
ต่อไปนะคะก็จะเป็นเอ่ออะไรนะ
บอกห้าค่ะจะเอา
แซนด์วิชไก่โทริค่ะ
เราเล่นให้
สโลนะ
จะเอาของมาแลกเราเล่นมันน่ารักอ่ะ
ก็เป็นบรัชบัน
น้องก็ชอบเหรอ
Hello Kitty
ชอบตั้งนานแล้วแหละ
ท่าหน่อยนะ
แบบมันแบบ
โดนัทคิตตี้
นิ่ม
นิ่มนะ
สีขาว โดนัทคิตตี้สีชมพู
ก็จะเป็นปัน
วันนี้ไม่ได้กลับมา
แล้วก็
เราไม่ได้กลับมาสายเหรอ
กลับ
เขียนไป
แล้วก็
ต่อไปก็จะเป็น
เป็นแพนด้าบันสีฟ้านะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โดนัท